วัสดีทุกคน คุณเคยตื่นกลางดึก รู้สึกเหนื่อยล้า หรือกระหายน้ำ โดยไม่รู้สาเหตุบ้างไหม ถ้าใช่ คุณอาจกำลังเผชิญกับปัญหาที่คนไทยหลายคนเจอ นั่นคือ นอนหลับไม่สนิท และระดับน้ำตาลในเลือดไม่สมดุล
ในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นความเครียดจากงาน การกินส้มตำหรือของทอดตอนดึก หรือแม้แต่อากาศร้อนชื้นของประเทศไทย ทุกอย่างล้วนส่งผลต่อการนอนและสุขภาพของเรา โดยเฉพาะถ้าคุณมีความเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน หรือรู้สึกว่าร่างกายเหนื่อยง่าย อาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณเตือน
แต่ไม่ต้องกังวล วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องดื่ม ห้า ชนิดที่ง่ายสุดๆ โดยใช้ส่วนผสมที่คุ้นเคย เช่น น้ำมะพร้าว ใบสะระแหน่ หรือขมิ้นชัน ที่ไม่เพียงช่วยให้คุณนอนหลับสบาย แต่ยังควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้น เครื่องดื่มเหล่านี้เหมาะกับวิถีชีวิตของคนไทยสุดๆ
คุณเคยมีปัญหานอนไม่หลับหรือรู้สึกเหนื่อยตอนเช้าบ้างไหม ลองคอมเมนต์แชร์กับเรานะ และอย่าละสายตา เพราะเครื่องดื่มเหล่านี้ทำง่ายและเปลี่ยนสุขภาพของคุณได้จริง ไปเริ่มกันเลย
ส่วนที่หนึ่ง ทำความเข้าใจปัญหา ทำไมการนอนหลับและระดับน้ำตาลในเลือดถึงสำคัญ ทุกคน ก่อนที่เราจะไปดูเครื่องดื่มสุดวิเศษ ห้า ชนิด เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมการนอนหลับดีและระดับน้ำตาลในเลือดที่สมดุลถึงสำคัญมาก คุณรู้ไหมว่า ถ้าคุณนอนไม่พอ ร่างกายจะผลิตคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียด คอร์ติซอลนี้ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูง โดยเฉพาะตอนกลางคืน ทำให้คุณตื่นหรือรู้สึกเหนื่อยล้าในตอนเช้าปัญหานี้ยิ่งอันตรายถ้าคุณมีความเสี่ยงต่อเบาหวาน หรือมีภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งร่างกายใช้กลูโคสในเลือดได้ยาก
ในประเทศไทย วิถีชีวิตของเราบางครั้งทำให้ปัญหานี้แย่ลง ลองนึกดูสิ หลังจากวันที่ทำงานหนัก คุณกินส้มตำรสแซ่บหรือข้าวซอยชามใหญ่ตอนดึก อาหารอร่อยเหล่านี้มักมีแป้งและน้ำตาลเยอะ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดผันผวน แถมอากาศร้อนชื้นยังทำให้ร่างกายขาดน้ำง่าย ทำให้น้ำตาลในเลือดยิ่งควบคุมยาก ผลลัพธ์คืออะไร คุณตื่นกลางดึก ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยๆ หรือตื่นเช้ามารู้สึกเหมือนไม่ได้นอน
แล้วเราจะหยุดวงจรนี้ได้ยังไง ง่ายมากเลย เราต้องการเครื่องดื่มที่ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ลดคอร์ติซอล และสนับสนุนตับอ่อน ซึ่งเป็นอวัยวะที่ผลิตอินซูลิน เครื่องดื่มเหล่านี้ไม่เพียงทำง่าย แต่ยังใช้ส่วนผสมที่คุ้นเคย เหมือนที่คุณหาได้ในตลาดใกล้บ้าน พร้อมหรือยัง ไปสำรวจเครื่องดื่มสุดยอด ห้า ชนิดนี้กันเลย ปฏิสัมพันธ์ คุณกินอาหารดึกบ่อยไหม เมนูโปรดของคุณคืออะไร คอมเมนต์แชร์หน่อยนะ เพราะเราอาจหาวิธีทำให้มันดีต่อสุขภาพขึ้นได้
ส่วนที่สอง เครื่องดื่ม ห้า ชนิดเพื่อการนอนหลับที่ดีและควบคุมน้ำตาลในเลือด ก่อนจะไปดูเครื่องดื่ม คุณเคยตื่นกลางดึก รู้สึกเหนื่อยและกระหายน้ำ ทั้งที่พยายามกินน้ำตาลน้อยลงบ้างไหม ลองดื่มชาคาโมมายล์ผสมน้ำผึ้งป่าแค่หนึ่งสัปดาห์ คุณจะไม่เพียงนอนหลับสนิท แต่ยังตื่นเช้ามาด้วยพลังเต็มเปี่ยม เคล็ดลับของชานี้คืออะไร คือการผสมเครื่องดื่มเข้ากับการนั่งสมาธิสั้นๆ ก่อนนอนซึ่งสอดคล้องกับจิตวิญญาณแห่งความสมดุลของคนไทย แค่เปลี่ยนเล็กๆ คุณก็ปรับปรุงสุขภาพได้อย่างน่าทึ่ง
เครื่องดื่มที่หนึ่งน้ำส้มสายชูแอปเปิลผสมน้ำมะพร้าวและอบเชยเริ่มแรกเรามีเครื่องดื่มที่ทั้งอร่อยและมีประโยชน์น้ำส้มสายชูแอปเปิลผสมน้ำมะพร้าวและอบเชยเล็กน้อยน้ำส้มสายชูแอปเปิลช่วยปรับสมดุลน้ำตาลในเลือดโดยเพิ่มความไวต่ออินซูลินเหมือนเป็นผู้นำทางที่ช่วยให้กลูโคสไปถูกที่ในร่างกายน้ำมะพร้าวซึ่งคนไทยเรารักในเมนูอย่างต้มข่าไก่มีโพแทสเซียมและแมกนีเซียมช่วยให้ร่างกายชุ่มชื้นตลอดคืนโดยเฉพาะในสภาพอากาศร้อนชื้น อบเชยเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ที่ลดระดับน้ำตาลในเลือดและให้กลิ่นหอมอบอุ่น
วิธีทำใช้น้ำมะพร้าวสด สองร้อย มิลลิลิตร หาซื้อได้ที่ตลาดหรือซูเปอร์มาร์เก็ต เลือกแบบไม่มีน้ำตาล เติมน้ำส้มสายชูแอปเปิลออร์แกนิก หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เลือกแบบที่มีแม่หมัก เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด โรยผงอบเชยเล็กน้อยประมาณ หนึ่งทับสี่ ช้อนชา คนให้เข้ากันและดื่ม สามสิบ นาทีก่อนนอน ข้อควรระวัง ถ้าคุณไม่ชินกับรสเปรี้ยว ให้เติมน้ำผึ้งป่าจากเชียงใหม่สักหยด อร่อยและเป็นของแท้ท้องถิ่นหลีกเลี่ยงการใส่มากเกินไปเพื่อไม่ให้ระดับน้ำตาลสูงขึ้น ตรวจสอบหลังจาก สามถึงสี่ วัน คุณรู้สึกว่านอนหลับลึกขึ้นหรือตื่นกลางดึกลดลงไหม เคล็ดลับวัฒนธรรม คนไทยสมัยก่อนมักใช้อบเชยในของหวานอย่างข้าวเหนียวมะม่วง การเติมอบเชยในเครื่องดื่มนี้เหมือนการเชื่อมโยงกับประเพณีอาหารของเรา
เครื่องดื่มที่สองชาคาโมไมล์ผสมน้ำผึ้งป่าต่อไปคือชาคาโมไมล์ชาที่คุ้นเคยในสปาและร้านอาหารไทยคาโมไมล์ไม่เพียงช่วยให้คุณสงบและนอนหลับง่ายแต่ยังลดคอร์ติซอลและปกป้องเซลล์ในตับอ่อนซึ่งผลิตอินซูลินน้ำผึ้งป่าของดีจากภาคอีสานให้รสหวานธรรมชาติและช่วยการนอนหลับเครื่องดื่มนี้เหมือนคำทักทายอ่อนโยนจากธรรมชาติไทย
วิธีทำต้มน้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ให้เดือด แล้วใส่ดอกคาโมไมล์แห้ง หนึ่งถึงสอง ช้อนชา หาซื้อได้ที่ร้านสมุนไพรหรือตลาด แช่ชาไว้ ห้า นาที กรองเอาน้ำ เติมน้ำผึ้งป่า หนึ่งทับสอง ช้อนชา คนให้เข้ากัน ดื่มตอนชายังอุ่น ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน ข้อควรระวัง อย่าใส่น้ำผึ้งมากเกินไป เพื่อไม่ให้ระดับน้ำตาลสูงขึ้น ถ้าชอบสามารถเพิ่มมะนาวฝานบางๆ เพื่อเพิ่มรสชาติตรวจสอบคุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นหลังดื่มชานี้ไหม เคล็ดลับวัฒนธรรม ชาคาโมไมล์มักใช้ในพิธีผ่อนคลายที่วัดไทย จิบชาและนึกภาพว่าคุณอยู่ในวัดอันเงียบสงบ
เครื่องดื่มที่สามนมขมิ้นขิงกับนมมะพร้าวใครไม่ชอบนมอุ่นๆก่อนนอนบ้างล่ะแต่แทนที่จะใช้นมวัวเราจะใช้นมมะพร้าวส่วนผสมของดีประจำชาติในเมนูอย่างต้มยำหรือขนมมะพร้าวขมิ้นมีสารข้อคูมินซึ่งเป็นสารต้านการอักเสบที่มีพลังช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลินและลดความเครียดขิงซึ่งขาดไม่ได้ในเมนูไทยอย่างไก่ผัดขิงช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและย่อยอาหารดีขึ้นโดยเฉพาะถ้าคุณกินอาหารดึก
วิธีทำ อุ่นนมมะพร้าว สองร้อย มิลลิลิตร เลือกแบบไม่มีน้ำตาลเพื่อดีต่อระดับน้ำตาล เติมผงขมิ้น หนึ่งทับสอง ช้อนชา และผงขิง หนึ่งทับสี่ ช้อนชา หรือขิงสดฝาน สองถึงสาม ชิ้น ต้มด้วยไฟอ่อน สาม นาที คนให้เข้ากัน กรองกากถ้าใช้ขิงสด ดื่มตอนยังอุ่น ข้อควรระวัง ถ้าคุณใช้ยาเบาหวาน ปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ขมิ้นเป็นประจำ สามารถเติมพริกไทยดำเล็กน้อยเพื่อเพิ่มการดูดซึมข้อคูมิน ตรวจสอบหลังจากหนึ่งสัปดาห์ คุณตื่นเช้ามารู้สึกสดชื่นขึ้นไหม เคล็ดลับวัฒนธรรม ขมิ้นคือความลับของคนไทยสมัยก่อนในการรักษาสุขภาพ ตั้งแต่แกงไปจนถึงยาพื้นบ้าน เครื่องดื่มนี้เหมือนของขวัญจากบรรพบุรุษ
เครื่องดื่มที่สี่ น้ำว่านหางจระเข้สดผสมมะนาว ว่านหางจระเข้ไม่ได้ดีแค่กับผิว แต่ยังเป็นเพื่อนของตับอ่อน เจนว่านหางจระเข้สดช่วยปรับปรุงการทำงานของอินซูลิน และลดการอักเสบในร่างกาย เหมือนผู้ทำความสะอาดให้ระบบย่อยอาหาร เมื่อผสมกับมะนาว ซึ่งเป็นผลไม้ที่คุ้นเคยในส้มตำ คุณจะได้เครื่องดื่มที่สดชื่น ดื่มง่าย เหมาะกับสภาพอากาศไทย
วิธีทำ ใช้เจนว่านหางจระเข้สด สอง ช้อนโต๊ะ ปอกจากใบว่านหางจระเข้ ล้างเมือกให้สะอาดเพื่อไม่ให้ขม ปั่นให้ละเอียดกับน้ำเปล่า สองร้อย มิลลิลิตร และน้ำมะนาว หนึ่ง ช้อนชา กรองเอาน้ำ ดื่ม สามสิบ นาทีก่อนนอน ข้อควรระวัง ใช้เฉพาะว่านหางจระเข้สด หลีกเลี่ยงแบบขวดที่มีน้ำตาล ถ้ามีปัญหาการย่อย เริ่มจากเจน หนึ่ง ช้อนโต๊ะก่อน ตรวจสอบคุณรู้สึกว่าร่างกายเบาขึ้นในตอนเช้าไหมเคล็ดลับวัฒนธรรม ว่านหางจระเข้มาขายในตลาดชนบทของไทย เลือกใบสดใบใหญ่เพื่อให้ได้เจนคุณภาพดี
เครื่องดื่มที่ห้า น้ำเกลือแร่ธรรมชาติผสมมะนาวและสะระแหน่ สุดท้าย เครื่องดื่มที่ง่ายสุดๆ แต่ได้ผลน้ำเกลือแร่ผสมมะนาวและใบสะระแหน่ เกลือทะเลธรรมชาติช่วยให้ร่างกายกักเก็บน้ำ ลดคอร์ติซอล และช่วยการนอนหลับ สำคัญมากในสภาพอากาศร้อนชื้น มะนาวและสะระแหน่ ซึ่งเป็นส่วนผสมที่คุ้นเคยในน้ำจิ้มไทย ทำให้เครื่องดื่มหอม อร่อย สดชื่น
ที่ทำผสมเกลือทะเลสะอาด หนึ่งทับสี่ ช้อนชา เลือกแบบจากชายฝั่งไทย ลงในน้ำอุ่น สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เติมน้ำมะนาว หนึ่ง ช้อนชา และใบสะระแหน่สด สองถึงสาม ใบ บดเบาๆ เพื่อให้กลิ่นหอม ดื่มช้าๆก่อนนอน ข้อควรระวัง ใช้เกลือคุณภาพสูง หลีกเลี่ยงเกลือกลั่น ถ้าคุณมีความดันโลหิตสูง ปรึกษาแพทย์ก่อน ตรวจสอบคุณรู้สึกกระหายน้ำตอนกลางคืนน้อยลงไหมเคล็ดลับวัฒนธรรม สะระแหน่คือดาวเด่นในเมนูไทยอย่างต้มยำ การเติมสะระแหน่ในเครื่องดื่มนี้เหมือนนำกลิ่นอายบ้านเกิดมาสู่การนอนหลับ คุณอยากลองเครื่องดื่มไหนเป็นอันดับแรก มีส่วนผสมอะไรที่คุณใช้บ่อยและอยากลองผสมบ้าง คอมเมนต์แชร์นะ
ส่วนที่ สาม เคล็ดลับเพิ่มเติมเพื่อการนอนหลับที่ดีขึ้น นอกจากการดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้ คุณยังสามารถปรับปรุงการนอนหลับด้วยนิสัยเล็กๆ น้อยๆ หลีกเลี่ยงการกินดึก โดยเฉพาะเมนูที่มีแป้งเยอะ เช่น ก๋วยเตี๋ยวหรือขนมหวาน ถ้าหิว ลองกินมะพร้าวอบแห้ง หรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ สไตล์ของว่างไทย ผ่อนคลายก่อนนอน ลองนั่งสมาธิ ห้า นาที หรือฟังดนตรีไทย เช่น เสียงขลุ่ยหรือระนาด เพื่อให้จิตใจสงบ รักษาห้องให้เย็นสบาย ด้วยสภาพอากาศไทย เปิดพัดลมหรือแอร์เบาๆ เพื่อให้ร่างกายผ่อนคลาย
ข้อควรระวังด้านความปลอดภัย ถ้าคุณใช้ยาเบาหวานหรือมีปัญหาสุขภาพ ปรึกษาแพทย์ก่อนลองเครื่องดื่มเหล่านี้ สุขภาพต้องมาก่อนใช่ไหม คุณมีนิสัยอะไรที่ช่วยให้หลับดีขึ้นบ้าง แชร์เคล็ดลับของคุณในคอมเมนต์เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะ
เราเพิ่งสำรวจเครื่องดื่ม ห้า ชนิดที่ง่ายสุดๆ แต่ได้ผลยอดเยี่ยมในการช่วยนอนหลับดีขึ้น และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ตั้งแต่น้ำส้มสายชูแอปเปิลผสมน้ำมะพร้าว ชาคาโมมายล์แสนนุ่มนวล ไปจนถึงนมขมิ้นขิงแสนอบอุ่น ทั้งหมดนี้ใช้ส่วนผสมที่คุ้นเคย หาได้ง่ายในตลาดไทย เครื่องดื่มเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้คุณผ่อนคลาย ลดความเครียด แต่ยังช่วยร่างกายต้านปัญหาอย่างเบาหวาน หรือภาวะดื้ออินซูลินที่สำคัญกว่านั้น มันนำมาซึ่งความสมดุลปรัชญาการใช้ชีวิตที่คนไทยเราให้ความสำคัญ ใช่ไหม
ลองเครื่องดื่มหนึ่งในห้าชนิดนี้คืนนี้เลยและสัมผัสความแตกต่าง อาจเริ่มด้วยชาคาโมมายล์ถ้าอยากผ่อนคลาย หรือน้ำเกลือแร่ถ้าคุณมักกระหายน้ำตอนกลางคืน อย่าลืมแชร์ผลลัพธ์ในคอมเมนต์นะ เราอยากฟังเรื่องราวของคุณ และถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์ แชร์ให้เพื่อน และสมัครสมาชิกช่องเพื่อรับเคล็ดลับสุขภาพที่เหมาะกับคนไทยเพิ่มเติม
สุดท้ายอย่าลืมว่าสุขภาพดีเริ่มจากนิสัยเล็กๆ ดังที่ปรัชญาพุทธสอนเราว่า ความสุขมาจากการดูแลตัวเอง และการใช้ชีวิตอย่างกลมกลืน ดังนั้นเริ่มดูแลการนอนของคุณตั้งแต่วันนี้ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า คุณจะลองเครื่องดื่มไหนเป็นอันดับแรก หรือมีเคล็ดลับการนอนหลับดีๆที่อยากแชร์ไหม คอมเมนต์เลยนะ